สาระบัญญัติ เล่มที่1 สนามปราณสถิต ตอน ควบคุมครบถ้วน เมื่อสามารถหาสถานที่อันเหมาะสม เพื่อประกอบอาถรรพ์พิธี และยังตระเตรียมปัญจฐาน ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่ต้องกระทำต่อไป เพื่อให้พิธีกรรมทั้งหมด เสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามความปรารถนา ก็คือการลงมือประกอบอาถรรพ์พิธีดังกล่าว ในระหว่างนี้เองที่ถือเป็นขั้นตอนสำคัญ เพราะมีสิ่งที่ต้องประคับประคอง เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นไร้อุปสรรค หรือเหตุแทรกซ้อนอันสุดวิสัยทั้งหลาย เพราะหากไม่สามารถก้าวผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ นั่นจะหมายถึง การประกอบอาถรรพ์พิธีไม่ประสบผลสำเร็จ ซึ่งย่อมจะส่งผลให้ การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องพลอยสะดุดและล้มเหลวตามไปด้วย เพื่อที่จะช่วยให้การประกอบอาถรรพ์พิธี เดินหน้าไปอย่างไร้ปัญหา ในหลักวิชามันตราอาถรรพ์หรือฝาชู่เสินมี่ จึงได้บัญญัติกระบวนการที่ต้องระมัดระวัง เรียกว่า6ควบคุมหรือลิ่วคง ประกอบด้วย ควบคุมแวดล้อมหรือโจเหวยคง ควบคุมระยะหรือคงเจี้ยนคง ควบคุมเวลาหรือสื่อเจี้ยนคง ควบคุมบรรยากาศหรือชี่เฟินคง ควบคุมผู้คนหรือเหยินหมิงคง และควบคุมพิธีหรือหงีชี่คง ซึ่งหากควบคุมทั้ง6ประการนี้ ได้อย่างครบถ้วนเรียบร้อย ก็จะรับประกันได้ว่า อาถรรพ์พิธีที่ประกอบขึ้นนั้น ต้องประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยทุกประการอย่างแน่นอน ในทางตรงกันข้ามหาก6ควบคุมนี้ บกพร่องในข้อใดข้อหนึ่ง ก็จะรับประกันความล้มเหลวได้เช่นกัน ควบคุมแรกคือ ควบคุมแวดล้อม หมายถึงสภาพแวดล้อมโดยรอบ ทั้งภายในและภายนอก ปริมณฑลที่ใช้ประกอบอาถรรพ์พิธี โดยแบ่งพื้นที่เป็น แกนพิธีหรือจงหงี และองค์พิธีหรือทีหงี แกนพิธีจะหมายถึง บริเวณใจกลางของมณฑลพิธี ที่ตั้งของโต๊ะบูชา ถือเป็นแก่นกลางสำคัญ ในการประกอบอาถรรพ์พิธีโดยตรง ส่วนองค์พิธีจะหมายถึง บริเวณโดยรอบแกนพิธี โดยถือเป็นส่วนที่อยู่ในอาณาบริเวณ ของมณฑลพิธีดังกล่าว เพียงแต่ต้องมีสิ่งกลางกั้น อาจเป็นฉากหรือผนังถาวร ก็สุดแล้วแต่ว่า มณฑลพิธีนั้นกระทำภายในอาคาร หรือกลางแจ้งนอกอาคาร ถ้าเป็นภายในก็อาจมีผนังกั้นไว้ แยกออกเป็นห้องอีกชั้นหนึ่ง ขณะที่ถ้าเป็นภายนอก ก็อาจมีฉากกั้นชั่วคราว หรือมีสัญลักษณ์บางประการ ที่แบ่งพื้นที่ทั้งสองส่วนออกจากกัน อย่างมองเห็นได้ชัด เช่นราวระเบียงหรือแนวเสาประทีป ส่วนของแกนพิธีถือว่ามีความสำคัญสูงสุด จะเข้าได้เฉพาะ เจ้าพิธีและผู้ที่เกี่ยวข้องจริงเท่านั้น ขณะที่องค์พิธีเป็นเหมือนพื้นที่บริวาร ซึ่งลูกพิธีที่ใกล้ชิดจะคงอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อช่วยสนองงานแก่เจ้าพิธี ในบางพิธีกรรมอาจมีองค์พิธีมากกว่าหนึ่งชั้น สุดแล้วแต่ว่า เป็นพิธีกรรมที่มีขนาดใหญ่เพียงใด และมีรหัสของที่ต้องใช้ ในการประกอบพิธีดังกล่าวมากเพียงไหน ซึ่งจะมีการจัดแบ่งพื้นที่ขององค์พิธีเป็นลำดับชั้น เพื่อจัดวางรหัสของทั้งหมดไว้ ตามลำดับความสำคัญก่อนหน้าหลัง ควบคุม 2 คือ ควบคุมระยะ หมายถึงระยะห่างระหว่างพื้นที่ทั้งหมด ที่มีการจัดแบ่งไว้ ทั้งภายในและภายนอกมณฑลพิธี โดยเฉพาะถ้าเป็นการประกอบพิธีกลางแจ้ง ก็มักจะกำหนดระยะห่างของพื้นที่เป็นวงกลม โดยการกำหนดระยะห่างของรัศมี จะเป็นไปตามหลักของสัมพันธ์ 36 หรือซานลิ่วเหอ ยกตัวอย่างเช่น กำหนดรัศมีของพื้นที่แกนพิธีเท่ากับ 3 เมตร รัศมีขององค์พิธีก็จะเท่ากับ 6 เมตร ในกรณีที่มีผู้คนเข้าร่วมพิธีมาก ก็ต้องกำหนดระยะห่าง จากองค์พิธีออกไปเท่ากับ 12 เมตร คือใช้ระยะของเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนหน้า มาเป็นรัศมีของวงกลมวงใหม่ โดยระยะห่างระหว่างองค์พิธี กับกลุ่มคนที่มาร่วมพิธี ต้องถือว่ามีความสำคัญสูงมาก จะต้องรักษาระยะห่างนี้เอาไว้ ไม่ให้มีการล่วงล้ำเข้าไป ในเขตองค์พิธีเป็นอันขาด เพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุแทรกซ้อนรบกวน การประกอบอาถรรพ์พิธีดังกล่าว จึงจำเป็นต้องจัดคนไว้คอยควบคุมดูแล อย่างเข้มงวดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ควบคุม 3 คือ ควบคุมเวลา หมายถึงระยะเวลาหรือช่วงเวลาที่ต้องใช้ ในการประกอบอาถรรพ์พิธีทั้งหมด นับแต่ฤกษ์ยามเริ่มต้น ก็ต้องรักษาให้เคร่งครัด จะผิดพลาดคลาดเคลื่อน ในฤกษ์ยามใดไม่ได้เลย เพราะนั่นอาจหมายถึง ความล้มเหลวของพิธีกรรมทั้งหมดได้ ซึ่งบางกรณี ก็พอหาฤกษ์ยามมาประกอบพิธีขึ้นใหม่ แต่บางกรณี ก็อาจต้องล้มเลิกการประกอบพิธีดังกล่าว โดยเฉพาะอาถรรพ์พิธี ที่ต้องกระทำเฉพาะกาล เมื่อประกอบพิธีไม่ทัน สิ่งที่ต้องอาศัยพลังของอาถรรพ์พิธี ไปช่วยผลักดันหรือเจือจุน ก็อาจมีอันต้องสิ้นสูญไปก่อน อาทิเช่น อาถรรพ์พิธีที่ใช้สำหรับต่ออายุ หรือสะเดาะเคราะห์ เมื่อกระทำไม่ทันในฤกษ์ยามที่กำหนดไว้ กว่าจะได้ฤกษ์ยามใหม่ ก็อาจไม่ทันการอีกต่อไป จึงถือว่า ช่วงเวลาที่เกี่ยวกับฤกษ์ยามนี้ มีความสำคัญเป็นอย่างสูง ระยะเวลาอื่นก็คือช่วงเวลาที่จะใช้ ในการประกอบอาถรรพ์พิธีให้สำเร็จเสร็จสิ้น ก็มีความสำคัญไม่น้อยเช่นกัน โดยเฉพาะเวลาที่ถูกกำหนด โดยปรากฏการณ์ในธรรมชาติ เช่นช่วงจันทร์เพ็ญกลางฟ้า ซึ่งจะมีช่วงเวลาจำกัดระยะหนึ่งเท่านั้น เมื่อจันทราเคลื่อนคล้อย ออกจากระยะห่างที่กำหนด ก็จะประกอบพิธีไม่ได้ เพราะจะเป็นจุดสิ้นสุดของพลังที่ต้องการ อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ยิ่งสั้นกระชั้น ก็คืออาถรรพ์พิธีที่ต้องประกอบ ในช่วงที่เกิดอุปราคา ทั้งสุริยุปราคาและจันทรุปราคา เพราะกระทำพิธีได้เฉพาะ ในช่วงที่คราดเข้าเต็มดวง คือนับจากคราดเริ่มเข้า ถึงคราดออกหมด ยังมีช่วงเวลาอื่นๆอีก แล้วแต่ข้อกำหนด ในแต่ละอาถรรพ์พิธีนั้น บางพิธีอาจมีการหยุดพัก และประกอบพิธีสลับกันไปได้ด้วย ซึ่งล้วนต้องให้ความสำคัญ และควบคุมระยะเวลาทั้งหมดให้แม่นยำ ควบคุม 4 คือ ควบคุมบรรยากาศ หมายถึงสภาพความเป็นไป ตลอดการประกอบอาถรรพ์พิธี ซึ่งจะแปรตามจุดประสงค์ ของแต่ละพิธีที่จะประกอบขึ้น หากต้องการบรรยากาศที่สงบเงียบ ก็ต้องควบคุมมิให้มีเสียงอึกทึก หรือการรบกวนใดๆ ที่จะทำลายบรรยากาศที่ต้องการนั้น ถ้าต้องการให้บรรยากาศดูเข้มขลัง ก็ต้องสร้างและรักษาบรรยากาศให้ได้ตามนั้น อาจใช้กลิ่นธูปควันเทียน หรือเสียงสวดมนตรา ทั้งแบบแผ่วเบาเยือกเย็น หรือแบบกระชั้นเร่งเร้า สุดแล้วแต่ระดับและประเภท ของความขลังที่ต้องการ แต่โดยปกติแล้ว แม้จะไม่ได้มีการกำหนด รูปแบบของบรรยากาศเป็นการเฉพาะ แต่ในระหว่างที่เจ้าพิธีกำลังประกอบพิธีอยู่นั้น ก็มักจะต้องควบคุมรักษา ให้สภาพโดยรอบเงียบสงบ เพื่อให้คงสมาธิสภาพ ของทั้งเจ้าพิธีและลูกพิธี ในการประกอบอาถรรพ์พิธี ให้ได้ประสิทธิผลสูงสุด หากบรรยากาศที่กำหนด ต้องมีกลิ่นหอม ก็ต้องตกแต่งสถานที่ ด้วยมวลบุปผาที่มีกลิ่นหอม หรือใช้ของหอม เช่นกำยาน เทียนหอม หรือน้ำมันหอม ที่มีสภาพกลิ่นตามที่ต้องการ ซึ่งต้องถือเป็นหลักวิชาสำคัญอีกสายหนึ่ง ในสำนักหทัยเมคา มีการระบุรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ ในสายวิชานราปราณบำบัด หรือเหยินชี่จี้เหลียว ซึ่งโดยปกติแล้ว กรณีพิธีที่ต้องอาศัยพลังปราณกำหนด ของคันธปราณชนิดนี้ จะต้องจัดขึ้นในพื้นที่ปิด จึงจะได้ผลที่ชัดเจน หากเป็นกลางแจ้ง จะควบคุมคันธสภาพได้ยากยิ่ง ควบคุม 5 คือ ควบคุมผู้คน หมายถึงการควบคุมดูแลผู้คนทั้งหลาย ที่เข้ามาร่วมในพิธี โดยเฉพาะกรณีที่เป็นมวลชนขนาดใหญ่ เพราะความผิดพลาดแม้เพียงน้อยนิดในเรื่องนี้ อาจทำลายผลของอาถรรพ์พิธีทั้งหมดลงได้ ในกรณีที่อาถรรพ์พิธี เกี่ยวเนื่องกับปราณศักดิ์สิทธิ์ที่มีเครือข่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง ก็จะต้องขยับระยะห่างออกไป อย่างน้อยเป็น2 เท่าตัวจากขนาดของมณฑลพิธี คือเขตของแกนพิธีบวกกับองค์พิธี สมมุติให้ใช้ขนาดที่ยกมาข้างต้นคือ 6 เมตร เมื่อขยายออก2 เท่า ก็จะเป็น 24 เมตร หลายท่านอาจจะเริ่มงงว่าทำไมไม่เป็น 12 เมตร ก็เนื่องมาจาก ระยะ2 เท่าที่กำหนดนี้ ต้องเป็นระยะ2 เท่า ที่เป็นไปตามหลักของสัมพันธ์ 3-6 ดังกล่าว ดังนั้น เมื่อขนาดมณฑลพิธีเท่ากับ 6 เมตร การขยายระยะห่างออกไป2 เท่า ก็เท่ากับ 12 และ 24 หรือขยายออก2 ครั้งนั่นเอง ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ ก็อาจต้องใช้พื้นที่กว้างขวางเพียงพอ ถ้าต้องไปประกอบอาถรรพ์พิธีกลางแจ้ง มีเกณฑ์บังคับอีกข้อหนึ่งก็คือ ต้องสร้างปรำพิธีขึ้นทุกครั้ง ในกรณีของอาถรรพ์พิธี ที่เกี่ยวเนื่องกับปราณศักดิ์สิทธิ์ เหตุผลประการแรก ก็เพื่อเก็บกักปราณเอาไว้ให้มิดชิด เหตุผลประการสองก็คือ การให้เกียรติต่อเครือข่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าว บางครั้งหากต้องการให้มวลชนที่มาร่วมพิธี ได้ร่วมเป็นสักขีพยาน หรือชื่นชมพิธีกรรมดังกล่าว ก็อาจสร้างเป็นหอสูงไว้ในเขตของแกนพิธี ซึ่งในปัจจุบัน เทคโนโลยีด้านการแสดงผลล้ำยุคมาก ก็อาจทำการถ่ายทอดออกจอภาพขนาดใหญ่ หรือถ่ายทอดสดไปในเครือข่ายข้อมูล เพื่อให้ทุกคนที่เข้าร่วม ได้รับชมโดยทั่วหน้า ควบคุม 6 คือ ควบคุมพิธี หมายถึงการรักษารายละเอียดหรือข้อกำหนด ในทุกขั้นตอนของการประกอบอาถรรพ์พิธี ชนิดที่ต้องห้ามขาดตกบกพร่อง หรือผิดพลาดคลาดเคลื่อนเป็นอันขาด โดยเฉพาะในช่วงที่เรียกว่าหทัยกรรมหรือต่งซิน ซึ่งถือเป็นช่วงสำคัญสุด ของการประกอบอาถรรพ์พิธีดังกล่าว ทุกอย่างจะต้องถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ โดยเฉพาะปัญจฐาน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงสุด ในการประกอบอาถรรพ์พิธีดังกล่าว ในการควบคุมระดับนี้เอง ที่ต้องอาศัยการสอดประสาน ที่หลอมรวมเป็นหนึ่ง ทั้งด้านกายภาพและจิตใจ ระหว่างเจ้าพิธีและลูกพิธี เพราะหากควบคุมความคลาดเคลื่อน ในการประกอบพิธีระดับนี้ไม่ได้ ก็มีโอกาสที่พิธีกรรมทั้งหมด จะล้มเหลวอย่างน่าเสียดาย จึงต้องถือว่า ในการควบคุมทั้ง 6 การควบคุมพิธีนี้ ถือว่ามีความสำคัญสูงสุด เนื่องจากว่า แม้จะควบคุมทั้ง 5 ประการ ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แต่มาพลาดในการควบคุมนี้ ก็ต้องถือว่า ไม่ประสบผลสำเร็จตามคาด แต่ในขณะเดียวกัน การควบคุมอีก 5 ประการที่กล่าวมาข้างต้น ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมให้ การควบคุมพิธีนี้ทำได้สะดวกง่ายดายมากขึ้น เราได้พูดถึงสิ่งที่ต้องควบคุม ในการประกอบอาถรรพ์พิธีให้ได้ผล ต่อไปเราจะลองมาคุยกันถึง สิ่งที่ยากควบคุมกันดูบ้าง เพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ต้องควบคุมให้ได้ก่อน ถ้าหากยังไม่สามารถควบคุมได้ หรือทำให้เงื่อนไขที่ยากควบคุมเหล่านี้หมดไป ก็ขอแนะนำให้อย่าลงมือประกอบอาถรรพ์พิธีใดๆ โดยเฉพาะอาถรรพ์พิธี ที่ต้องเกี่ยวเนื่องกับมวลชนคนหมู่มากนั้น เนื่องจากภาวะการทางสังคมและการเมือง ของแต่ละประเทศในโลก ล้วนมีสภาวะที่เข้มงวด และผ่อนคลายแตกต่างกันทำให้บางประเทศ หรือท้องถิ่นบางพื้นที่ มีความอ่อนไหวในเรื่องของการชุมนุม หรือการรวมตัวของผู้คนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นไปด้วยวัตถุประสงค์ใดก็ตาม ในกรณีเช่นนี้ หากต้องประกอบอาถรรพ์พิธี ก็ควรทำความเข้าใจกับผู้มีอำนาจรัฐ ในพื้นที่ดังกล่าวให้ชัดเจนก่อน ถ้าไม่ได้รับอนุญาตหรือการสนับสนุนที่เพียงพอ ก็ไม่ควรดึงดันประกอบอาถรรพ์พิธีเป็นอันขาด เพราะจะมีแต่ผลร้ายมากกว่า ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยี ด้านเครือข่ายข่าวสารข้อมูล มีการพัฒนาจนก้าวหน้า ผู้คนทั่วโลกส่วนใหญ่ ล้วนสามารถเข้าถึงเครือข่ายข้อมูลดังกล่าว ทำให้เกิดกระแสของเครือข่ายสังคม ที่แผ่ขยายเป็นวงกว้าง และมีการติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ สามารถแพร่กระจายไปได้ จนยากเกินกว่าจะควบคุม ดังนั้น ความอ่อนไหวทางด้านทัศนคติ เกี่ยวกับการประกอบอาถรรพ์พิธี ที่หลายคนยังมองเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ ส่งผลให้ การจะประกอบอาถรรพ์พิธี แบบมีมวลชนเข้าร่วมจำนวนมาก จำเป็นต้องระวังในเรื่องการแพร่กระจาย ของทัศนคติด้านตรงข้ามเหล่านั้นด้วย หากพบว่า ยังมีกระแสต่อต้านการประกอบอาถรรพ์พิธี ที่จะกระทำขึ้นมาก ก็ยังไม่ควรแข็งขืน ประกอบอาถรรพ์พิธีนั้น แม้จะมีเครือข่ายมวลชน สนับสนุนมากเพียงใดก็ตาม เพื่อสันติสุขและความสมัครสมานกลมเกลียว ของผู้คนในสังคม ต้องใช้หลักให้ก่อนจึงย้อนคืนจะดีที่สุด กล่าวคือ ยินยอมถอยเพื่อให้ผู้คนที่ต่อต้าน ได้หยุดทบทวนและหันมาทำความเข้าใจ ในคติปรัชญาและเจตนารมณ์ ของผู้ประกอบพิธี โดยการประชาสัมพันธ์ ถึงแนวทางและจุดประสงค์ ของการประกอบอาถรรพ์พิธีนั้น เพื่อเป็นการให้ข้อมูล สำหรับการทำความเข้าใจ แก่ผู้ที่ยังไม่เห็นด้วย และยังเป็นการเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายได้เห็นว่า ทางผู้ประกอบพิธีได้มุ่งเน้น การให้ความสำคัญต่อสันติสุขเป็นหลัก เมื่อมีคนหันมาเข้าใจมากขึ้น กระแสต่อต้านก็จะค่อยลดน้อยถอยลงไปเอง ซึ่งอาจกลายเป็นกระแสความสนับสนุนขึ้นแทน เรื่องของผลประโยชน์ หรือความนิยมของผู้คน ก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นปัญหา ที่มีความอ่อนไหวไม่น้อยทีเดียว สำหรับการประกอบอาถรรพ์พิธี ที่จะมีคนหมู่มากเข้ามาร่วม บ่อยครั้งที่ความไม่พอใจระหว่างสำนัก ที่คล้ายจะมีการแข่งแย่งผู้คน ที่จะมาเป็นคณะศิษย์ ก็อาจทำให้เกิดการขัดผลประโยชน์ และแย่งชิงมวลชนกัน จนสร้างเป็นกระแสต่อต้าน จากฝ่ายตรงข้ามขึ้นได้ ในกรณีเช่นนี้ หากดำเนินตามปรัชญาของสำนักหทัยเมคา ก็จะหยุดยั้งการประกอบอาถรรพ์พิธีดังกล่าวเช่นกัน จนกว่าจะสามารถทำความเข้าใจ และลดทอนกระแสการต่อต้านทั้งหมดลงได้ก่อน ซึ่งแม้จะเป็นเรื่องที่มีความยุ่งยากไม่น้อยก็ตาม แต่การแข็งขืนดึงดันในกรณีเช่นนี้ ก็ไม่ช่วยให้สถานการณ์โดยภาพรวมดีขึ้นได้ ยังคงต้องอาศัยหลักการ ให้ก่อนจึงย้อนคืนข้างต้น เพื่อสร้างความเข้าใจ ให้เกิดขึ้นในสังคมเป็นวงกว้าง จนผู้คนส่วนใหญ่เห็นด้วย และทำให้กระแสต่อต้าน ของฝ่ายตรงข้ามเลือนหายไป จึงค่อยประกอบอาถรรพ์พิธีดังกล่าวนั้น ท่ามกลางบรรยากาศแห่งสันติสุข จากที่บรรยายมาทั้งหมด ท่านคงพอจะมองเห็นได้ว่า ลำพังการดำเนินตามหลักวิชานั้น แม้จะมีความสลับซับซ้อน หรือลึกล้ำเพียงใด หากมีความแตกฉานเชี่ยวชาญจริง ก็ย่อมสามารถกระทำให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ได้ แต่ปัจจัยแวดล้อมของสังคมรอบด้าน กลับเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ที่แก้ได้ยากยิ่ง ถือเป็นอุปสรรคที่ยากจะก้าวข้าม โดยเฉพาะในเรื่องของการประกอบอาถรรพ์พิธี ที่กระแสสังคมในปัจจุบัน ยังไม่ค่อยให้การยอมรับมากนัก ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ ทางสำนักหทัยเมฆา จึงไม่มุ่งเน้นการประกอบอาถรรพ์พิธีสำหรับมวลชนขนาดใหญ่ แม้จะถือเป็นการสร้างสิริมงคล ให้แก่มวลชนเหล่านั้นก็ตาม เพื่อเป็นการควบคุมรักษาบรรยากาศแห่งสันติ และความปรองดองของผู้คนเอาไว้ให้นานที่สุด แม้แต่การจัดงานประจำปีของสำนัก อาทิเช่นวันหทัยเมฆา หรือซินหวินยื่อ ซึ่งคล้ายเป็นวันไหว้ครู ท่านอาจารย์ก็ยังกำหนดให้จัด ในเดือน 8 ของทุกปี ซึ่งอยู่ในช่วงกลางของฤดูฝน เป็นฤดูกาลที่มวลเมฆามีพลังอำนาจสูงสุด แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นช่วงที่มีฝนตกมาก ส่งผลให้การเดินทางสัญจร ไม่สะดวกสบายนัก ทำให้ยากจะมีคนเข้าร่วมได้มาก เพราะความยากลำบากของการเดินทางดังกล่าว จึงถือเป็นการคัดกรองเฉพาะศิษย์ผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมาร่วมงานจริงๆมิได้มีเป้าประสงค์ ต้องการชุมนุมคณะศิษย์ขนาดใหญ่แต่อย่างไร กล่าวโดยสรุปแล้ว ก็ต้องยกให้เรื่องของการควบคุมครบถ้วน ที่บรรยายมาทั้งหมดในบทนี้ เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้อาถรรพ์พิธี ประสบความสำเร็จหรือไม่ ดังที่เคยกล่าวไว้แล้วว่า ในเรื่องของการประกอบอาถรรพ์พิธีนั้น ไม่สามารถวัดผล แบบสำเร็จมากหรือน้อยได้ เพราะมีแต่สำเร็จหรือไม่สำเร็จเท่านั้น ถ้าไม่สำเร็จก็จะถือเหมือนว่า ไม่ได้กระทำพิธีใดเลย ซึ่งย่อมส่งผลให้ การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ที่ต้องอิงอาศัยความสำเร็จ ของอาถรรพ์พิธีดังกล่าว พลอยได้รับผลกระทบตามไปด้วย หากพิธีกรรมไม่สำเร็จเสร็จสิ้น ก็เท่ากับการใช้ศาสตรีสัมพันธ์นั้น ต้องมีอันล้มเหลว ด้วยเหตุนี้ หากมิได้มีความเพียบพร้อมอย่างสมบูรณ์แท้จริง ในการควบคุมสิ่งที่ต้องควบคุม ตามหลัก6ควบคุมอย่างครบถ้วน หรือยังไม่สามารถลดแรงต้าน ของสิ่งที่ไม่อาจควบคุม อย่างรอบด้านแท้จริงแล้ว ก็ไม่ขอแนะนำให้ประกอบอาถรรพ์พิธีใด ให้เลี่ยงไปใช้วิธีอื่น อาทิเช่น การปรับปรุงผังปราณและเคล็ดวัตถุ จะเป็นทางออกที่ดีกว่า